ป้ามีรอยยิ้ม
สนอะไรกันลูกสนอะไรกัน
สีหัว
สนอะไรกันลือกันเข้าไป สวัสดีพี่ๆแม่ๆเพื่อนๆทุกท่านครับ มาดูความซนของไอ้แก๊งเด็กแสบกันครับ
นะฮะผมออกมาพูดครั้งนี้เพียงเพราะว่าอยาก
สนกันจริงๆ
ในความรัก
สนกันจริงๆ
ก่อนที่คุณจะหมดความรัก
เจียนเจียน อะไข่ดาว ไข่ดาวหนูเล่นอะไรคนเดียวคะ อะไข่ดาว ไข่ดาวหนูเปลี่ยนเป็นชื่อเจียนเจียนเถอะลูกหน้าหนูจีนจีนดิ หืม เจียนเจียนว่าไงคะเจียนเจียน เจียนเจียน เจียนเจียนขี้เล่นจังเลยลูก อันหนออันหนอโอ้ถ่ายไม่ทันแล้วลูกโอ้โหวิ่งกันขนาดนี้เลย หืม
เปรี้ยว
เอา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 ไปเล่นกันตรงอื่นดิ
คุณสามารถ
ดูเอาครับเพื่อนๆแบบนี้จะได้หลับได้นอนกันไหมครับ
เชื่อพี่ ไม่คำนึง
ความสุขเล็กๆของทาสแมวไข่ตุน
รักความจริงใจ
ไข่ตุนตุน
ที่แสดงออกมา
ไข่ตุนครับ ไข่ตุนครับ
คุณเลือกที่จะคุกเข่า
นู่นนู่นนู่นดูสองไข่เดินทำรายการนั่นดูดู ซนจริงๆเลยลูก
การกระทำ ที่ปา
ซนจริงๆเลย อ้าวพังกันให้สนุกโอ้เอากันให้มัน เอาพังกันไปเลยห้องของแกไม่ใช่ห้องของแม่เอาพังไปเลย เอาเข้าไป
เขามีแต่คำพูดว่า
แม่ว่าแม่โทรติดต่อหลวงพ่อหน่อยสิ ติดต่อหลวงพ่อหน่อย
แต่เรื่องนี้
บอกหลวงพ่อครับ ที่วัดมีพื้นที่เหลือไหมครับ ให้พวกผมไปอาศัยอยู่ด้วยคนนะครับ เอาไหม
กูไม่ต้อง
ซันนี่มาแอบอะไรอยู่หน้ากระบะเอาเลย ฮะ พี่ไว้ พี่ไว้มานอนอะไรอยู่ตรงเนี้ยลูก
กูไม่
ลูกมานอนอะไรอยู่บนหลังกระบะฮะพี่ไว้ รู้ทำไมไม่ไปนอนบนที่นอนหนุน
เหมือนกับที่กรณีที่มานา
ไข่ต้ม อะไข่ต้มครับ ไข่ต้มครับ ไข่เจียวครับ ไข่เจียวครับ
เชื่อ
ไข่ต้มครับ
เพราะเขาเห็น
สนกันจริงๆเลย
และที่เขาโดน
สนซันนี่นั่งทำอะไรครับ ซันนี่นั่งทำอะไรครับ
แต่คุณ ตอบกลับไป
ดูไอ้สองแสบเนี่ยมันดื้อดี ไอ้สองแสบเนี่ยตัวขี้ดื้อ ดื้อจริงๆดื้อสุดๆ
เจ้าเชื่อค่อยบอก
ปึ๊บเดี๋ยวแม่แพนมาทางนี้สิ มีใครอยู่มั้งไหม นี่ใครเอ่ยพี่ดอลล่า อาร์ตนี่ตัวอะไรมันนอนอยู่ตรงนี้เนี่ย มานี่
เหมือนกัน
อันดา ยิปซี ไปไหนกันหมดลูก อ้าวพี่โกกิเข้ามาแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรกองอยู่ข้างบนหลังตู้เย็น
ที่ออกมาพูดว่า
โอ้ยนี่ก็กองหนึ่งอันนี้ก็กองหนึ่ง
เรามีกี่
อันนั้นก็กองหนึ่ง
ช่องยูทูบเบอร์
อือหือ
ลุงกับป้า
มีใครอยากได้ไปเลี้ยงมั่งไหมครับ
ไอ้ยันถึงขนาดพูดว่า
มีใครอยากได้ไปเลี้ยงมั่งไหมครับ
ลุงกับป้า มีช่องขึ้นมาได้ที่
ขอบคุณแม่แม่พี่พี่เพื่อนเพื่อนๆที่ติดตามรับชมคลิปให้พวกผมนะครับ ขอบคุณครับ พี่กิ พี่กิ
ในขณะที่ป่วย